สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 22 ถึงวันอาทิตย์ที่ 18 มีนาคมนะคะ ค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ จับได้ไพ่3ดาบค่ะ แสดงว่าในช่วงนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะกำลังเครียดแล้วก็คิดมากนะคะ อยู่ในช่วงที่เกิดภาวะหม่นหมองทางอารมณ์นะคะ ด้วยปัญหารุมเร้าหลาย ๆ อย่างนะคะ ค่ะ ข้อคิดที่ดีก็คือพยายามอย่าเครียดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ทุกปัญหามีทางแก้ไขนะคะ ค่อยๆคิดไปนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเรื่องการงานช่วงนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ เพราะว่าความคิดมากนะคะ จะดึงทุกอย่างให้แย่ลงไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าคิดมากนะคะ เรื่องการเงินก็เช่นกันค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ อาจจะถูกโดนโกงนะคะ ให้ระวังเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะ ถูกหักหลังถูกโกงนะคะ เรื่องการเงินการงานด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องความรักในช่วงนี้นะคะ ค่ะ ก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ ชีวิตคู่นะคะ ก็พยายามอย่าคิดมากนะคะสำหรับคนที่คุยอยู่ก็ให้ระวังนะคะ คุณอาจจะเป็นรักซ้อนของเขาก็ได้นะคะ จะคบใครก็คิดให้ดีๆนะคะ เรื่องสุขภาพของชาววันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ ค่ะ ก็ ทางแก้ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็อยากจะให้สวดมนต์นะคะ แล้วก็ทำจิตให้เป็นสมาธิอยู่เสมอนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะ ทุกอย่างต้องมีทางแก้ไขได้ค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ